สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะปั่นขึ้นเขาเขียวนะครับ ศูนย์เรดาร์ จุดสูงสุดในภาคกลางนะครับ ตอนนี้ก็ เอาคันนี้มาครับ เสือภูเขาครับของลูกชาย ของสิงโตนะครับ จะมาลองปั่นขึ้นดู ปั่นขึ้นไปกินไข่เจียวข้างบนนะครับ เดี๋ยวลองดูว่า จะใช้เวลาเท่าไหร่ ปั่นขึ้นไหวไหม เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้ก็ถึง จุดแบ่งเขตนะครับ นครนายก กับปราจีนนะครับ ยังมีน้ำอยู่ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มีรถ ผ่านไปผ่านมาบ้าง ปั่นไปพักไปนะครับ ไม่รีบวันนี้ ถึงยอดเขียวๆกี่โมงก็ ไม่ได้สนใจ นะครับ ขอแค่ให้ไปถึงก็พอ ถึง เจ้าพ่อเขาใหญ่แล้วนะครับ ขอพรนะครับ ให้จบทริปถึงยอดเขาเขียวครับ คิดถึงมอเตอร์ไซค์ครับ โอ้ย ขึ้นเนินแล้ว
ตอนนี้ก็มาถึง ทางเข้า ตรงด่านเขาเขียวแล้วนะครับ มี ทหารอากาศยืนอยู่นะครับ เป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งนะครับที่ไม่ควรพลาดนะครับ ถ้ามาเขาใหญ่ ลองแวะมาดูได้ครับ สวยครับ
จุดสูงสุดภาคกลาง สี่พันสองร้อยสามสิบสาม ฟุต กาแฟมีไหมครับ เอา black coffee ร้อน เออ black coffee เย็นก็ได้ครับ ฮะ black coffee ร้อน เออ เย็นเย็นแก้วหนึ่ง ไม่ต้องหวานครับ พี่ไม่ต้องใส่ก็ได้ เดี๋ยวผมกินเลยก็ได้ อันนี้ไว้ให้คนอื่น เอา อันนี้ไว้คนอื่นนะ ข้างในนี่มีมีห้องพักด้วยเหรอ ต้องจองไงครับ หรือไม่ต้องจอง เราต้องจอง
ครับ ได้แล้วครับไข่เจียว
มีพี่ทหารเข้ามาเข้าให้ครับ
เรียกว่าเติมซอสเติม มีครับซอสมีครับ
กาแฟ ดูวิวครับ
ใช่ไฟไหมวันนี้ ใช่ควันไฟไหม ไม่ใช่หมอ มันไม่ใช่อีกเหรอ หมอกบ้าอะไรขึ้นอย่างนี้อะ
โอเคครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อน
ดีอะ
วันนี้ก็ ทำภารกิจสำเร็จนะครับ ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะมากินไข่เจียว บน สถานีเขาเขียวนะครับ ตอนนี้ก็ กินแล้วกำลังจะกลับ ปั่นมันมากครับวันนี้ โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม